สิถามหยังก็ถามตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
แม่แม่ค่ะส วัสดีน้องหนูดีด้วยเนาะพ่อเนาะ
หนูดีหนูดีไปสัมภาษณ์มึง
ค่ะ บัดนี้
มึง เรียกยาก
ที่เด็ดที่พ่อที่เด็ดเมื่อวานนี่มีที่เด็ดเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าหนูดี
มีที่เด็ด
มือสันวันดีบ่เมื่อวานนี่เนาะคุณแม่เนาะค
เมื่อุวันที่ 15
ณแม่คุณ อืม
วันที่15จ้ะ
อืมค่ะ
ออกวันที่15ดิ
ออกวันที่ 15
ออกวันที่ 15เนาะ
15นั่นกากบาทไว้อยู่ปฏิทินน่ะ
18 นาฬิกา
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะเป็นจังไดแน่บัดนี้ตามที่เฮาเห็นกับตาแล้วบัดนี้เป็นจังไดพ่ออาการของเพิ่น
ตอนแรกเนาะเขา
ค่ะ
ก็อยู่นั่นอยู่มาซาเล้งพ่อใหญ่ว่าหนูดีสอกลูกพ่อก็บ่เสีย
ค่ะ ค่ะ
คันมึงตัวกูมึงตายแท้มึงตัวมาหากูหรอก
ค่ะ
นึกว่ามันตัวมันก็มาปุ๊บมันก็ล้มลงนี่เลย
ค่ะ
ล้มก็โดนเอาอีกเห็นแต่หาผ้ามาตุ่มกันห้องโอ้ย พอเกิดมาพอก็เห็นพอ 56 ปีเลยฟังเลยพอแบบทำมาเนี่ย56
เออ ค่ะ
ปีพอเพิ่งเห็นประจักษ์กับตาอย่างนี้เลย
ค่ะ
บ่แม่นเหลืออยู่บ่คลิปตอนห้องแม่แดง
อืม อืม
นั่นแหละ มันแม่ที่แรกแม่ผู้นี้เนาะแม่ผู้นี้แม่นี่สิจกพอบอกจกออกจกเอา
ค่ะ ค่ะ อา
บ่
อา
เพิ่นก็จกมาได้หนึ่งอันแล้ว
กล้า
อา
ได้หนึ่งอันเนี่ยได้หนึ่งอันแล้ว
เชื่อได้
ออกมาอีกสองอันเอาพอก็งึดเนาะ
อืม
พอแล้วบัด หนูดีมันก็เปิดนม อันนี้ก็เป็นคนไทยแม่นบ่ถ่ายคลิปบ่
อืม ค่ะ
คนถ่ายคลิปจ้ะเป็นคนถ่าย
อัน
อาอา
กับมือเลย
นี่ถ่ายคลิปปุ๊บน้ำนมมันย่อยเนาะก็พอสิงึดคักเลยนะ
ค่ะ
มันต้องเป็นคนนั่นบ่ต้องมีในหนังสิมันจังสิเป็นคนบ่อยู่หนังซั่น
เออมันค่อยสิมีน้ำนมย่อยเนาะ
จังสิมีน้ำนมอันนี้มันย่อยโปกลง
เออ
พอสร้างงึดคักเนี่ย
เออ
งึดจนบัดนี้เพิ่นว่าผิดพรบชุดนี้ก็ฟ้าวลบถิ่มตัวเนาะมันเป็น
อืม
ว่าผิดพรบคอม
ค่ะ ค่ะก็เลยได้ลบถิ้มเนาะ
ค่ะพรบก็เลยลบ
แม่นลบถิ่มเบิด
คนแชร์
บัดนี้ตามอืม
อาการเพิ่น
เกือบ 2,000 คราวเดียวน่ะ
เออคราวเดียวแม่นบ่ค่ะ
เพิ
แม่นจ้ะ
่นบอกมาก็เลยลบถิ่มเบิด
อืม
อาการเพิ่นมีแพ้ท้อง
อืมค่ะ
มีแพ้ท้องกินส้มหลายแล้วก็มีฮากพร้อม
อืมแพ้ท้องคืออันนี้ล่ะติแม่
แม่น
แม่น
อืม
โอ้ยเกิดมาบ่เคยเห็น
เฮาก็บ่เคยเห็นว่าอาการแบบนี้เพิ่นก็มีซักกินซักงอเพิ่นแบบจังไดเนาะเพิ่นบ่เคยเห็นแบบนี้
พอมัน
ค่ะ
ก็เลยว่าเพิ่นอ้อคือเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
เพิ่นแอวอยากเมือ
แล้วเนาะ
อ๋อ
พอนึกว่าหนูดีตัวพ่อมึงเอาอันลูกเก่านึงกระเป๋ามาตรวจสอบเลยพ่ออันนั้นแหละ
ค่ะ อา
ลูกที่อันเก่ามันมีได้น่ะลูกเก่า
ค่ะ
ลูกนะลูกอันนี้
อา
มึงมานับเลยเนาะพ่อสั่งมึงนับไปพ่อเบิ่ง
ค่ะ อื
พ่อยามมันเอาเก่ามาตัวพ่อ
ม ค่ะ
มันก็ครบเบิดอันเก่ามันน่ะ
อา
หั่นออกมาเบิ่งในกระเป๋านั่นน่ะแต่อันนี้อันใหม่นี่ออกมานี่สองอันนี่
อืม ค่ะ
อันสองอันมันครบเพราะว่ายันมันแกล้งพอนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นแต่ตายอีนี้แต่มันออกมา
อันนี้ออกจาก
ค่ะ
ค่ะ
ซื่อ
พ่อก็จนตื่นมันเนาะ
มีซื่อพร้อมตั้งซื่อแล้ว
ให้ว่าหนูดีรอดตายเลยล่ะเนาะพ่อเนาะหนูดีรอดตายเลยล่ะ
แมน อันเห็นฝนพูนอ้วนบ่พูนอ้วนนะครับมันจองข้อจนสิจำข้อมันบุญนะ
ค่ะ อืม
ข้อพอสิตื่นครับ
อืม
พอบ่เคยเห็นพอกับบัดมากเลย
อืม
พอบ่เสียง่ายดอกยังสิดอก
ค่ะแล้วบัดนี้มันเป็นจั่งใดบัดนี้พ่อว่าเห็นกับตาแล้วเป็นจั่งใดว่าเป็นตาเชื่อบ่หรือว่าคนว่ายัดเข้าในช่องคลอดได้บ่จั่งซี้น่ะพ่อ
บ่มีเสีย เอ้า เสียบ่เสียกัน มันยัดเขาเอาคันว่ายัดเขาเนี่ยน้ำนมมันใส่เอาน้ำนมย่อยเนี่ย
ค่ะ เออ เอออันแปลงอันนี้มันบ่ค่ะ
แล้วนมมันกับไข่อยู่เดียวเนี่ย
ค่ะ
เดียวเนี่ย
ค่ะ
นมมันน่ะเดียวนี้เด้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นมมันน่ะ
คือจั่งห่าวคือจั่งแม่ลูกอ่อนบ่แม่
แม่น
โอ้ยย่อยกับฮีดนี่
แม็กอยู่กำเนาะ
คืนแรกเพิ่นว่ามาดูดเลยเพราะว่าเพิ่น
แล้ว
อา
นอนกับแม่แหล่ตลอด
เดี๋ยวมันก็เปิดให้เขาเจ้าเบิ้งพร้อมบัดนี้เขาเจ้ามาเบิ้งน่ะบวช
อ๋อ อา
ไปว่ากับ
ไผปินนะ
เขามาดูด
จม
ไผ
เลย
เออแต่ว่าเรานี่เหลียวบ่เห็นโตคนดูดนมเนาะเว้าง่ายๆซะ
ปินป้องโลน่ะ
แม่นแต่ว่า
เนาะตามภาษาบ้าน
แม่น
เพิ่นน่ะว่าลูกเพิ่นมาดูด
เราเนาะ ค่ะ
จ้ะ
ไผปินป้องโลจนบ่กล้าเบิ้งกับลูกน้องมาพอสั่งโทรมาหันมาเบิ้งมันก็เฮ้ยเบิ้งน้ำนมกับแม่นี่พี่
ค่ะ ค่ะ
ไผปินใส่หัวแล้วปินกับยายน้อยนะยายน้อยนี่
เออ อืม
ห้อง
ล่ะบ้าน
อืม
โหยหวนคือหยังนี่
โนนสมบูรณ์ล่ะ
เออ
ห้อง
ห้องจนเป็นญาตินะ
แต่ ค่ะแต่ตามลักษณะพ่อช่างเนาะค่ะขออนุญาตบาดคำถ้าสมมุติว่าถ้าเราเอาไม้นี่ยัดเข้าในช่องคลอดเนาะแต่ว่าน้ำนมนี่มันสิออกมาบ่ได้เนาะน้ำนมนี่อันแม่นบ่
ครับ มันมาแต่ใส่เอาน้ำนมข้นเนี่ย เอามาใส่นี่หาไม่พิสูจน์ประสางเลยอันนี้เด้เนี่ย
มี ค่ะ ค่ะ อา
คันว่ายัดเขาเนี่ยน้ำนมข้นเนี่ยเอามาแต่ใส่
ๆค่ะ
คันเขาออกลูกโดนๆเนี่ยไปบีบหาน้ำนมดูจังเสียมีบ่คันว่ามายัดใส่นี่คือหลักฐาน
ค่ะอืม คันว่ายัดเองเนาะพ่อช่างเนาะคันว่ายัด
คันยัดนั่นเอาหลักฐานมาตอบปัญหาของพระสร้างตัวเองเลย
ค่ะ ค่ะ
พอสร้างไปบัติทำมานี่แล้วก็ไปบัติมัน16 ปีแล้วแล้วก็รักษาคนทั่วไปเบิดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ท่านว่าพอเสียมาจือพอสร้างหมดพอสร้างทุกโรค
ค่ะ
ทุกอย่าง
พร้อมที่สิให้พิสูจน์เนาะพ่อเนาะพร้อมที่สิให้พิสูจน์เลยเด้อค่ะ
พร้อม พิสูจน์พร้อมแล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้ล่างพร้อม
ค่ะบ่ได้ล้างเลย
เดี๋ยวนี้วันล่างเนี่ยวันล่าง
ค่ะบ่ให้ล้างเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ที่ออกจากเนี่ย พอสร้างบ่ให้ล่าง
ค่ะ
บ่มีไผล่าง
ให้ว่ามันเห็นกับตาคักๆนี่ล่ะเนาะพ่อเนาะ
แม่นนอกจากมือดินไปบ้านมือนี่น้ำเนาะไปบ้านน่ะมันไปล่างเองแต่ว่าตอนนี้บ่ให้
แม่นคิด
ค่ะ
ล่าง
ค่ะ
นี่เด้บ่ให้ล่าง
อืมอืม
แต่ว่าอันนั้นเขาล่างไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้พ่อสร้างก็บ่กล้าใกล้พ่อสร้างขี้เกียจ ตรงรถ
<laughs> เว้าซะหม้องแล้วซะติ
ให้พ่อสร้างบ่ใกล้เลยพ่อสร้างน่ะ
อ้าว
เพราะว่าคนละอันกันนี่เนาะ
ค่ะ
สิไปจังซี่บ่ได้พ่อสร้างมันคนละอันกันจังซี่นะ
มันคนละสาย
แม่นคนละแบบกัน
สายทางภาษาคือสายทางสูงๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นสิมาอยู่ใกล้ๆนี่บ่เอาเลยมันก็ไปไกลๆเลยเนาะ
อันนี้เขาเจ้า ถ้าตามมีความรู้นี่คือว่ามาจั่งใดไปจั่งใดบัดนี้พ่อตามที่ผู้มีความรู้
ถามว่านี่เนาะคันแม่นไม้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตามข้างบนเนาะเขาเรียกว่า
กันแล้ว
ไม้กาลพึก
ไม้กาลพฤกษ์
ไม้ประจำองค์ต่างๆข้างบนเนี่ยที่อยู่
กะลาปะพึก กะลาปะพึกบ่
อืม
ดอมต่างๆน่ะไม้กาลมพฤกษ์เขาเรียกว่าไม้กาลมพฤกษ์ของสวรรค์ไม้ตัวนี้เด้
อืม อืม โอ้บ่แม่นไม้ว่ากาลพฤกษ์อิหยังที่ว่าเราโยน่
บ ไม้กาลมพฤกษ์ข้างบนน่ะ
งานคนตายอ๋อ
อยู่ข้างบนที่ประจำอยู่ข้างบนแต่ละดอมแต่ละดอมแต่ละดอมของสวรรค์ชั้นจาตุมจนเบิดทุกชั้นที่มีไม้ทุกนี้เบิด
ค่ะ อืม โอ้ค่ะ
จาตุมมหาราชิกาจนฮอดชั้นสี่ไปฮอดชั้นห้าจะเป็นของนี่ต่างหาก
ค่ะ
จังแม่นของนี่แหละ
ค่ะ
ของที่มาเพิ่นมีมาตรัสรู้สันหา
ค่ะ
พวกนี้เป็นเทพบุตรสันหาซุ้มนี่ที่มีซุ้มนี่
ค่ะ อืม อืม
ไม่ซุ้มนี่เหี่ยวกะแม่นอันนี้พอสร้างว่าเนาะ
ค่ะ อืม
นี่ความจริง พอสร้างว่าเศษไม้ตัวนี้มันแม่นลูกดอก
ค่ะ
มันสิเป็นแบบลักษณะต้นนะมันหักมันผุจังซี่นะมันสิออกจังซี่นะ
ค่ะ อืม
คนเหมือนคนเป็นต้นไม้นะ
เอาๆลักษณะนั้น
ลักษณะคิดว่าได้เนี่ย
เพราะว่าตัวนี้มันไปฝน
มันผุจังซี่นะ
ตัวนี้มันได้ไปฝนให้คนกินนี่คน จากเป็นหยังก็เซาเนาะก็สิงึดเดะนี่
นี่แหละ
แต่ก่อนพอเห็นเขาเจ้า
มาสร้างว่าเพราะว่า ตามที่พอเนี่ยเพราะว่า
อืม
อันนี้เป็นต้นมาแต่ว่าส่วนนี้ที่มันรุนออกนี่มันอาจจะเป็นผุแต่ว่าเราเห็นมันแกนจังซี่นะ
ค่ะ อ่า โอ้มัน
มันสิผุมันสิเสียแล้ว
เหมือนเบิดอายุขัยแล้ว
มันบ่ได้อายุไขที่ต้นเนี่ยมันสิผุออกจังซี่นะถึงเวลาก็ออกจังซี่นะนี่ความพอสร้างนี่
ค่ะ อ๋อ อ๋อนี่ความพ่อช่าง
แม่นความมาสร้างคิด
คิดว่าเนาะค่ะเนาะ
ว่านี่ แม่น แต่ว่าเรื่องการว่าบ่ได้ออกจริงนี่เอาหลักฐานเอาหาหยังมาหาตอบปัญหาพอสร้างให้ได้ว่านมเขาน้ำนมเขาไหลออกจังไดเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอสร้างเห็นกับตาพอสร้างเลยนี่นะ
ค่ะ
นี่แหละตอบปัญหาเลย
มาพิสูจน์เลยค่ะพิสูจน์ได้เลย
พิสูจน์ได้เลย
ค่ะพิสูจน์ได้เลย
นั่นแหละเอาตอบปัญหาพอสร้างให้ได้
ค่ะ ค่ะ
บุคคลที่สงสัยว่าบ่ได้ออกจริงเนี่ยแล้วนมเขายังตึงเท่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
คือจั่งแม่อยู่กำนี่เนาะเว้าง่ายๆซะค่ะแต่ว่าเราบ่สามารถถ่ายนมออกอากาศได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่านมนี่มีน้ำนมนมย่อยนมตึงนมไข่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่
แมนแล้วก็ ไหลออกพร้อม แมน แมน แมนน้องไข่นี่เบิ่งอยู่เสียมันหมดแต่มึงจะเปิดเด้อมันผิดนี่เด้อว่าเราเนี่ยมึงเปิด
ค่ะ <laughs>
ถ้ากันไล่สุด
นี่
เปิดบ่ได้เปิดโชว์บ่ได้
เออ
มื้อนั้นบ่ได้ถามมันเบิ่งเด้เพิ่นเปิดให้เบิ่งว่าน้ำนมไหลอะน่ะ
มันเปิดให้เบิ่งแล้วนะ
อา
ก็เลยตลาดเปิดขึ้นเลย
เป็นตะลึงนะ ขนาดเปิด
ๆเออก็เลย
ตอนไล่สดมื้อ
เลยผู้ใดถึงนี่เนาะ
เออๆมันก็เลยลบบ่ทันนั่นเนาะ
น่ะ
มันบ่แม่นลงประท่านทายไว้จังซี่เห็นบ่เฮาก็ถ่ายถือซื้อมันบ่ได้ผิดอิหยังเนาะเขาเจ้านี่ล่ะอิหยังว่ามันผิดพรบของทางนี่ก็เลย
เออ ค่ะ
พรบ
พากันลบถิ่มเลยนะย่านถูกจับนะ
แม่นๆ ค่ะ ค่ะ
โทษปรึกษา
เฮาบ่ได้มีเจตนาการสิมาเฮ็ดดอกความหมายเนี่ยบ่มีเจตนาจริงนั้นเฮาบ่ได้นี่เฮาตามความซื่อนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาไปเลยให้คนว่าจริงจังซี่นะ
ค่ะ อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
เรื่องที่มันเป็นเนี่ย พอกลับมาเอาปานนั้นพอทำเบิ่งบ่ได้
อ้อ เออ
ดึงเก่งในหรอกมีเนี่ยก็จกเข้าไป
อืม
นี่ตัวการเนี่ยบอกจกย่าน
ค่ะเอาแม่คุณแม่เป็นจั่งใดบัดนี้ตาม
เอามา
บ่ได้จกเด้ค่ะเพราะว่าบ่กล้า
ความรู้สึก
ย่าน
เออ
ถอดกางเกงออกบัดนี้เลยบอกยายเพิ่นจกย่านนั่นนะย่าน
เพิ่นดึงลากออก
โอ๊ย
ไปเจออีหยังจังอย่างก็เลยให้ยายเพิ่นจกแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์นั่นล่ะของจริงล่ะจ้า
อาๆ โอ้ก็คือของจริงเลย
กันตึ๊ก
ออกจากช่อง
บ่แม่
เนี่ย
คลอดเพิ่นนั่นล่ะ
ทางเบิ่งท้องก็
เออ
สองอันอันนึงอันนึงใหญ่อันใหญ่ออกมาก่อนอันน้อยออกมาทีหลัง
อืมแต่ว่าก็คือเห็นกับตาเลยเนาะแม่
นั่นแหละผู้เห็นผู้สร้างถึงไม่ดึงเขา
โอ้สิให้นำเพิ่นเจ็บท้องแห้งสิให้นำเพิ่นนั่น้ล่ะเหลือ
เนาะ โอ ค่ะ
เห็น
โตน
ความรู้สึก
ตัวลูกเดี๋ยวนี้
เพิ่น
ของแม่คืออีโตนเพิ่นเนาะ
จ้าเหลือโตน
โอ้
ค่ะ
เพิ่นกอดห้องคือคนสิออกลูกอีหลีนั่นล่ะกับเพิ่นอ
มีเสียง
อืม
อกอีหลี
ดิ
จนไหายน้ำเลยติแม่
อืม
มันก็น้ำตาออกอยู่แล้ว
แต่ว่าบ่รู้ว่าเสียง
อี
ยังบ่
สิฮอด
โตนอีโตนแก่นบ่แม่อีโตน
ถึงกับ จ้าเหลือโตนห้องว่าซั่นเพิ่นเจ็บ
อืม อืม
ตามที่ว่าพ่อส
ยายเพิ่นมาอยู่นำก็เลยให้ยายเพิ่นเป็นผู้จก
ร้างนี่เป็นหลักฐานเลย แล้วคันเขาเจ้าบ่เสียนี่ก็คือนมมันออกได้จังไดหาขอพิสูจน์ไม่พ่อสร้างเบิ่ง
อืม ค่ะ
ว่าคันคนธรรมดาเนี่ยเจ้าไปบีบนมเจ้าธรรมดามันบ่ออกดอกน้ำ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็บ่ออกเลยพ่อ
เฮ็ดได้ก็บ่ออกเพราะว่าบ่มีบุตรน่ะ
<laughs> จ้ะ จ้ะ
ตอนคลอดก็คือเฮาคลอดลูกคือกัน
ทางแพทย์ด้วยนี่
อ
คลอดลูกต้องมี
คลอดแล้วแล้วก็
ืม
นมตึงบ่
ม้อยซ้อยคือกันคือคน
อืม
อันนี้
เจ็บว่าทำใจดีๆเด้อลูก
นมบักตึงๆเลยนะ
จ้า
ค่ะอืม
ตาม้อยซ้อยเอายั่งบ่ล่ะเป็นความเบิ่ง
อืม อืมอืม
เสียง
นี่เรื่องของมัน
เพิ่นก็ยั่งอยู่
ค่ะ
เนี่ย
ยังนั่งอยู่
อาค่ะ
เสียงตอน
เสียง
ค่ะๆเพราะว่าเพิ่
เพิ่นฮ้อง
ห้องจังซี่ล่ะ
นส่งค่ะ
จังเอาไป
เจ็บตอนเพิ่นเจ็บคือเฮาเจ็บท้องออกลูกล่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าอยู่ได้ส่ำนี้ล่ะมีเหลือส่ำนี้
อ๋อค่ะ
เหลือฮอดช่วงท้องพอดี
อืม
กระโดดเติบอยู่แต่ว่าตอน
ค่ะบัดนี้หนูดีเป็นจั่งใด
นี่ดีเป็นไงต้องคุยกันบัดนี้
สอง สององค์ที่มาเกิดนี่เป็นจั่งใดน้องหนูดี
เอาแม่มันฟัง
ได้นิมิตได้หยังบ่รึว่าจั่งใดบ่หรือว่าเพิ่น
รู้
คลอดมาแรก
ว่าจั่งใด
ว่า
แรกมันอยากกินอยู่กินส้ม
อืม
พ่อแม่สอนเป็นผู้รู้ผู้ดีก็บ่เชื่อฟัง แอ่วอยากเมืออยากเมือ
เพิ่นผิดปกติอยู่มื้อเพิ่นสิ
อืม โอ
คลอหลายมื้
คลอด
้
ห่วย
อแล้วนี่
หามกันหลายรอบเพิ่น
ค่ะ
หามมา
เที่ยว
ก็บ่รู้หรอก
ตั้งแต่ต้นม่วงสองสามเที่ยว
อืม อืม
อยู่นี่อีก
มันสิ
คลอหลายทุกเที่
นี่
คันมันบ่อยู่นี่จักสิเป็นจั่งใดหั้นน่ะ
ยพ่อแม่เพิ่นสอนเป็นผู้รู้ผู้ดีเชื่อฟัง
เฮ้ยพอจนเมียมื้อนั้นเนาะ
ยากหมดซุ
อา
เพราะ
คน
อันนี้
ว่า
มื้อนั้น
มันบ่เป็นตาอยู่มันหงุดหงิด
นั่งอยู่ดีๆนี่
อา
มองๆแงงๆลง
มีแต่เถียงความ
หงายลงจังซี่
ให้หนูดีเว้าให้หนู
อ
แม่นบ่
ดีเว้า
หลังจากคลือดแล้วเป็นจั่งใดสำบายดีบ่เพิ่นถาม
ม อืม อืม
คลอดออกแล้วสำบายดี
ไปจั่งซั้น
บ่เป็นหยัง
อยู่
อืม
นอนคืนแรกมันเป็นคือจั่งหยังมาเล่นนมเรา
อืม
นอนอยู่หั่นแหละเขานอนอยู่หั่นน่ะ
ค่ะอืมๆบ่แม่นน้องน้อยบ่ว่าน้องน้อยไปลักดูดนมบ่
นอนกับแม่น่ะ
ลูกหลานก็บ่รู้คือกัน
อืมแต่ว่ามันเป็นคือจั่งคน นมมันติ่งบ่หรือจั่งใดเนาะเดะ
นมก็
คือจั่งหยังมาเล่นนมเรานะจ้ะ
เป็น คือนมแม่ลูกอ่อนเดี๋ยวนี้ตอนนี้เปิดแต่ว่าหาก
อืม อืม
เพราะว่าอยากพิสูจน์ว่าให้บีบนม
เดี๋ยวปิดกล้องแล้วจังปิดกล้องแล้วจังอันจังมาเบิ่งนมเขา
ค่ะ <chuckles>
ร่างก็เงือด
เออ อ๋อ
เมียนอีหลีเลยบ่ได้เงือดเนาะ
เอาบัดนี้เดี๋ยวสิส่องเลยให้พี่น้องเบิ่งนำเด้อค่ะเด้อส่องที่เพิ่นคลอดมาเป็นไม้นี่เป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ
เอาหั่นแหละ
อยู่นี่บ่แม่นน้อยๆท่านเด้อมีแต่รุ่นครูบาอาจารย์ค่ะพี่น้องค่ะรุ่นอยู่นี่เนาะค่ะ
ให้แม่ก็เห็นซื้อเนี่ยเอานอก
แม่น
อืม
ออกจากนั่น บังเพราะว่าบังแม่
เอายับไป
อื
จ้า
ม
คนอื่นมันคนแปลกประหลาด
คนแปลกประหลาดติพ่อ
อ้าวอันนี้แม่คือขยายบ่ได้
เอิ้นคนมาเบิ่งเบิดนั่นแหล้วแถวนี้
อืม
เขาเจ้ากรีดยางอยู่นี่แล่นมาเบิ่งเสียงฮ้อง
ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
มันต้องหนูดีออกลูกอีกแล้วหมด
เอิ้นผู้นั้นผู้นี้มาเบิ่งแล้ว
เออ
เอิ้นไทบ้านไทเมืองมาเบิ่งเบิดแล้วเออมาเบิ่งเด้อผู้ใดก็ได้ของแปลก
ห่วยไปปิดหนูแล้วมาเบิ่ง
ไผบ่เคยเห็นติแม่เอิ้นมาหมดบ้านเลยเนาะ
ไปปิดกล้องโลกแล้วมาเบิ่ง
อืมบ่เคยเห็นก็ต้องได้เห็นนำกันน่ะเนาะ
โอ้ย อายุเป็น50กว่าปีแล้วยังบ่เกิดมาเนาะ
ของแปลก
อ๋อนี่นะคะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ อืมโทรศัพท์แม่คือมืดแท้วะโอ้แจ้งแล้วแจ้งแล้ว เอาพี่น้องคะนี่ คลอดใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่15เด้อค่ะพี่น้องเด้อหนูดีคลอดลูกเป็นไม้เนาะค่ะมาอีกแล้วนะคะพี่น้องเนาะ
เวลาเวลาเท่าไหร่เวลาตอนนี้เท่าไหร่
18 นาฬิกา
18 นาฬิกา
18 นาฬิกา
18
วันเสาร์แรม2ค่ำเขียนไว้เบิด
อืม
เดือน
เรียนเบิดอันนี้
ค่ะ
สี่ออกสองท่อน
กากบาทไว้อยู่
อย่าลืมนะเฮาเคยโชคเคยหมานนำตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะบ่แน่แล้วงวดต่อไปเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจสิเป็น1518นะคะพี่น้องค่ะบ่ซั่นก็180ก็ได้เนาะค่ะ15
42
42นำเด้อพี่น้องเด้อเคยเด้อเคยทายแบบนี้แล้วก็ออกพร้อม
เคยออกเด้เนาะหนูดีเนาะ 42เนาะ
มื้อนั้นแม่มาคลอดเท่าใดคือ6แล้วก็2บ่มันออกหยังคืองวดนะฮะ
เนาะอันที่ว่า
ออก 72
เออมันออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะออกค่ะพี่น้องค่ะเอา
กับมนุษย์เพิ่นเอาออกให้ เขาเจ้า
อืม
แต่บ้านเลขที่นี่
ตีเป็น 32
อืมค่ะ
อืม
519แต่519บ่มีดอกเขาเจ้าปิดไว้ตลอด
อ่า อื
อันตลอด
ม
เขาบอกเลยเลขคนนี้มีแต่